ไอ้ ไอ้ไอ้โฮม
เอ้ยอีสาบ่ซักให้พ่อ
มึงดูลูกชายก็ตัดผมให้กูมันเป็นยังไงวะ
มันแม่นบ่ล่ะ
รูปหล่อหรือไม่หล่อมึงดูทรงผมกูนะกูบอกพวกมึงนะใหญ่แค่ไหนกูวัดมาแล้ว แต่เขาปิดปากไว้เพราะไอ้โรคอีวาโควิดอ่ะอ่ากูไม่เคยกลัวแต่กูไม่เคยกลัวกูกินแล้วเขาหนักๆกินหลายๆ
บอกบักลอง
กูไม่สนไอ้หลองยิ่งเป็นไอ้หลองช่องเจ็ดสีนะกูไม่เคยกลัวใครนะหลองพวกมึงอย่ามาหากู
ดูทรงผม
ตอนนี้กู กูแย่ว่ะ กูเป็นโรคอี <coughs> อีฮาโควิดอ่ะ กูตอนนี้ก็เข้ามาเนื้อกูอะ
ว่าว่ามึงมึงทรงผมมึงทรง
บางทรงผมกูรู้เรื่องแล้วไอ้บ้ามันตัดผมบ้ามันเป็นบ้าแล้ว มันเป็นบ้าพวกมันเป็นบ้าทั้งผัวทั้งเมียมันอ่ะเป็นบ้า กูไม่บ้า
ว้าย อีสั่ง
ปวดกระหมอง
แลบลิ้นดิ
ปวดกระหมอง
แลบลิ้น
กูไม่มาแม่กูเดินลัดทุ่งนานะเดินไปทางพี่
ลงเพชรลงไล่เลยเดี๋ยวเขา
ปวดกระหมองที่หอย
ทำทำทำทุกอย่างเพื่อความสบายใจ
ไอ้ไอ้แสนชัยด้วยนะอย่าขี้ถี่มากมวนไอ้พวกนี้รวยๆนะกูไม่กลัวหรอกพวกมึงอ่ะ รวยเท่าไหร่วะมึงมีห้าร้อยล้านไหมเท่ากูไหม นี่อยากกินอะไรก็กิน
บอกบอกบอกวันบอกวันหลวงโอนเงินไม่ใส่
อ่า อ่าอยากกินอะไรกูได้กินไอ้หลองโอนก็ไม่กูใช้บ้านดีวะหลองเอางี้กูขอมึงสักร้อยหนึ่งอ่ะ
วันฉลองวันฉลองว่าโอน
อ่าโอนก็ไม่กูร้อยหนึ่งก็ได้อ่ะเอางี้ใครมาล่ะ ใครมาไม่รู้อ่ะ นั่นน่ะ สมรักคำดำมานะ นอนแผ่อีก ตาย